สถาอันว่าพระศาสดาอวัตวาไม่ตรัสแล้ว กินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรตุนหีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว สัทธาอันว่าพระศาสดาอัทัตวาไม่ประทับยืนแล้ว เตนะพรามเนนะวุตถาเน ในที่อันพราหมณ์นั้นกล่าวแล้ว ทัสเสตวาทรงแสดงแล้วปทะเจติยังซึ่งเจดีย์คือรอยพระบาท ตถาฐาเนในที่นั้นคันตวาเสด็จไปแล้วอัฏฐาสีได้ประทับยืนแล้วฐาเนในที่อายสมิงอื่น พรามณีอันว่านางพรามณี วัตวากล่าวแล้วว่า พรามณะข้าแต่พราหมณ์ อิทางปะทางอันว่ารอยเท้านี้ปะทางเป็นรอยเท้าปุคคลสาของบุคคลปัญจากามคุณเสวิโน ผู้เสพซึ่งกามคุณห้าโดยปกติ โหติย่อมเป็นนะหามิได้ อิติดังนี้